เรียนเชิญทุกท่านได้ยินเสียงพิณเสียงแคนแล้ว ความร่ำถวายเป็นมหาบารมีเด้อ ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว ขอเสียงคนจะเฮงหน่อยเร็ว สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอามาน้องมาเอามาน้องมามาเป็นพันยาละของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโอ้พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปก็ไปจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาเมืองบางกอกพี่ไปประจำ ไปน้ำเทียมบอละน้องไปน้ำเทียมบอละน้องเสียว่าได้เป็นของพี่เสียพาไปเที่ยวหากน้องคนอยากไปเที่ยวใส่ก็ได้โอ้ไปกะได้กะไปไปใส่กะไป กันน้อมาละนาเป็นวันใดทาง ละนาเป็นวันใดทางเมาสู้พันกับพระคงเสียงเมาแฟนกับพวกกับพระคงได้ซ่อนที่นี่มานอนเดียว ที่นี่ไปนอนเดียว ซ้ำ
ก็มีแบงค์ร้อยแบงค์500
วัดความเฮงความปังจากองค์ปู่ปาริจิตจ้า องค์ปู่ปาริจิตนาคราชประทานทรัพย์และประพรชัย ฟังเด้อ ลังไหลลังโฮม เป็นมหาบารมีของหลานเด้อ มโนลานางลามโนลาหน่อยหนอ โนลาหน่อยหนอหนอบ่เจ้า มโนลานางลามโนลายาบันโกโก้ น้องพี่ทำแล้ว ขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว ขอเสียงคนได้หลายนะเร็ว แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ พักว่าได้พี่น้องเอ้ย ข้างหลังบ่ฮอดข้างหลังบ่ฮอด
หาลุงไม่เจอแล้วตอนนี้ แบตเบิด
เอาฟอนไปน้ำอย่าลืมฟอนเด้อล่ะ ขันอยากได้หลายนางอยู่ข้างล่างสักวันมันไหนเฮียลงไป ตอนนี้ ได้จบตับปะบ่ได้พ่อเดินนั่งลงบันบาบ่พ่อ
ทางบ้านก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
เอาเล็งไว้ว่าแล้วกันทีนับว่ากันไปนั่นไปละเป็นเวลาถึงเวลาความน้องนาง น้องก็เอาบ่เมียเจ้าหัวตานางที่ผ่านว่างไปบ่เห็นละนาละตาละบ่อี นี่ไม่ใช่แม่ละวันของพี่ นี่ไม่ใช่แม่ละวันของพี่ตอนฉันนี้ใช่หัวได้ เสียคนเอ้ยคงตายแล้วไม่ได้เห็นมา มโนราเอ้ย รักกัน รักรักกันน้องพี่แต่จะไม่กระทำให้เราสองให้เราจะมาต้องมาจากกันมโนราน้องจะอยู่ไหนเยอะ ไปลำได้เวลา อันตรายไม่ไปป้องกันจากฝ่าฟันแล้วก็ละให้พี่นั้นให้พี่นั้นได้เจอมโนราน้องจะอยู่ไหน พี่ก็ไปตามดาวกลับมารำพึงและคิดถึงพระนางก็ไอ้ตัวข้าที่มันเอง ก็ไอ้ตัวข้า ที่เมีย กัน อนุโมทนากับลุงพลป้าแตนร่วมรำถวาย นะครับคดีความใดๆก็ให้หลุดพ้นในกาลบัดนี้เจ้าปู่ปาริจิตนาคราชประทานอวยพระพรชัย ให้แซ่สงยังพื้นปัตตภีโลกในกาลบัดนี้ก่อนมาเถิด โอ้งามงามมาดิ ขอเสียงเพลงจังหวะหน่อยเร็ว ขอเสียงลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตหน่อยเร็ว นะครับ นี่มหาบารมีเด้อ นี่ทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เอานี่แม่ตาให้นำเนื้อมาถึงตอนนี้กับเวลาพวกเราสนทยายามกับกระบะกระเทาเรานอนเราบ่ละหงเขาก็เดินป่านาคือว่าเตานั่นจะมานอนละคืนละคนเดียวแมนมันอาจจะพลาอยู่ในกลางลำกาวนั้นอาจจะมาถึงอินเซจะมาเล่าในดงแกไปหาละกินเตา เตาโอเอมาเขาผู้งามหยุดฟังยามในฟังในมันคำจานนกอยากพาแม่นกับโตละมาถึงยามเตาละไปเป็นเนื้อไฟกินเนื้อถึงงานใหญ่วงว่าโอยแม่นต้องได้เราไว้แกเขาได้เงี้ยน้องแม่นเอาทำมาดิใจขยับไปหานกขยับไปหานกขยับไปหานกไปตามไปตามหกไม่ขึ้นไปก่อตันบนอินซีใหญ่ให้ได้นั่นเด้อไอ้นั่นเด้อนั่นเด้อได้นั่นเด้อไปล่าห้องเรา ห้องซอยสีเจ้าเหมือนนี้ ผู้ใดเอาหมวกมาจะเป็นโชคดีครับ จนว่าเต็มหมวกไหมพี่น้อง เอานี่แม่ปอกปิงอินซีได้เวลาพอดีก็จนละเบ็ดถึงเจ้าไปเศร้าต้นไม้สามเมื่อกองใหญ่เศร้าต้นไม้สามเมื่อกองใหญ่บอนตันยังมาลากามีต้นไม้ริมน้ำฟังสวนละก็หยุดสอกคนหยุดสอกคนละก็ละไตตามเป็นประจันละไปถึงเดี๋ยวก็จะละหาบางดีดีไปเป็นอยู่ในสามโนดาบัดนี้จักเก้ากับปัญญาเจ้าสร้างคำทับสร้างคำละโปละโมอินซีกรรมสร้างคำละโปละโมอินซีได้เวลาพอดีก็ถอดแว่นจะบอกที่ยังมือน้องมาที่ฐานไก่ห้างถอดนั่นเติบแวนล็อกผู้งาม ผู้งามในตาจอกสองแลน ขอเสียงคนรักลุงพลหน่อยเร็ว ขอเสียงคนรักป้าแตนหน่อยเร็ว ขอ เสียงคนที่จะอยู่เคียงข้างลุงพลกับป้าแตนหน่อยเลย ตุ้มกันนะครับตุ้มเอาบุญน้ำกันนะครับผม มหาบารมีนะครับโอ้ความถวายความถวายรับ สิ่งใดบดีฮอตเทียมไปปีนี้ปีหน้า นะครับผมรับความปังความเฮงนะครับความสุข นะครับทุกผู้ทุกนามก็ข้าเถิน เอาฟอนน้ำเดียวจะฟาดตะเบิงไหล ฟอนหลายๆ พออยากปล่อยเอิญห้องเอิญหาบ้านหาบ้านเนี่ยละป่าละแผ่นแผ่นผัวเออไปโยงสาวเอิญพักไอพกหัวใจเห็นกายเจ๊แปะออกลำตีต้องจะหามาบ่อยบ่อยมาละมาบ่อยบ่อยเอาใจหม้อละแมงแมงอีแข่งออกลำมาตองหอยใจ ขอความสุขจงมีแก่ลุงพลและป้าแตน อยู่เฮน้องร้องเสียงสองลาตามน้องตามป่าตามดอน ตามภูเขาเราพาหัวแก้มปลาลาให้เกินมาแน่นอน มากอดหอมแก้มอ่อนมากอดหอมแก้มอ่อนให้กอดอ่อนตอน อายเคยดอกมาพัง อ่อนงามๆ ก่อนถวายเทพเทวดา
ม่วนซื่นโฮแซวนะคะโอ้เป็นบุญเป็นกุศลนะคะว่าปีนี้เนาะ
ขอความสุขจงมีแก่หมู่เจ้าเด้ อเทวดาอารักษ์
บุญกุศลนะคะได้มางานบวงสรวง องค์ปู่ปาริจิตนาคราชในปีนี้เนาะ ก็นะคะเป็นความทรงจำที่ดีนะคะเป็น นิมิตหมายอันดีนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะอีกปีหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะฝาก
ก่อนงา มถวายองค์ปู่ปาริจิต
กดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สายลมต่อสู้